ไปค่ะ น่านในสายฝนเที่ยวกันต่อ ไปวัดบ้านก๋งต่อนะคะ ตอนนี้ฝนเทลงมา ได้บรรยากาศค่ะ หนาวก็หนาวฝนก็ฝน หมวกมีพอดีนะ <laughs> ใครสนใจหมวก <laughs>
ฝนตกเต็ม
ฝนตกใส่หมวก หน้าฝนก็จะแฉะนิดนึง เอาอะไรกันเอ่ย ซื้ออะไรกันเอ่ย
แบงค์ยี่สิบเยอะ
คืออะไร
เก่าลัดเก่าลัดไทยจ้ะ
อ๋อ เกาลัดเมืองนั่นนะ นี่
ยกใส่กล้องนี่เนอะ
มีข้าวควบ
เอาแล้วยี่ห้า
สิบบาท
ไอ้ไอ้นั่นไอ้อะโวคาโดยี่ห้าบาท
กรอบจ้า
<laughs> จริงอ่ะ
ไม่เอาไม่พูดแล้ว
ข้าวควบข้าวแคบ
ถุงละเต้าสามถุงห้าสิบอร่อยนะลูก
พี่อ้อยเคยกินไหมข้าวควบข้าวเคียด
เนาะเขาเก็บว่าว
กรอบๆจ้ะ
อืม อันนี้เป็นเทียนแก้วหรือว่าเป็นข้าวแป้ง
ค่ะ เป็นข้าวเหนียวใบเตยเจ้า แป้งข้าวเหนียวค่ะ
เอาเป็นข้าวเหนียวมันก็เจ้าบะใจจะเป็นใจเทียนนั่นน่ะเอออันนี้สนใจอยู่
เจ้า เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ่าไส้อย่างคะ
จะเดี๋ยวนี้เหลือก็ใส่บะเป้าใส่ถั่วหมดละค่ะ
อ๋อชอบไส้บะเป้านั่นแหละอันละกี่บาท
เป็นไส้บะเป้าอ่อนซาบาเจ้า
เอาสองอันนั่นแหละ ชอบ อันนะป้า
เจ้า
อ่าเขาไปใส่ลาบไงคะพี่
พี่จำได้แล้วที่มีร่มเยอะๆข้างในที่จิกถ่ายรูปให้พี่อ่ะ
อะไร เออใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
แน่เราก็นึกว่าว่า
อ่า วัดไหนวัดนี้แหละ ถ้าฝนตกเราก็ยังมาเที่ยวกันนะนี่
แป๊บนะคะ
มะม่วงไม่ปอกเทศไหมคะ
มะม่วงมะกอกเทศ
ได้โลสามถุงห้าสิบตอนนี้นะคะ รวมกันได้
อืมอันนี้ถุงกี่บาท
แต่ถ้าถุงใหญ่ห้าสิบบาท
สิบบาท
กิโลกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาที่เดี๋ยว
ตาลโตนดก็ห้าสิบบาท
น้ำอ้อย ดูกันดูกัน
เจ้าขอบคุณหลายเจ้า
แล้วนี่งาขาวงาดำ
จ้ะ แฟน
พี่อ้อยเหมาอะไรคะ
ถุงละสามบาทแล้วจะสามถุงห้าสิบนะคะ
งาเอ้ยไม่ได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาอันนี้
เอาน้ำอ้อยนี่เหรอคะ
ค่ะ
ถั่วเน่าก็มี
ถั่วเน่าก็มี
น้ำอ้อยก็
เอากินกล้วยไม่ได้เหรอ
อืม กินได้แต่มันอันนี้มันหวาน
อืม กินได้แต่มันหวาน
อืม
ตอนตอนเป็นบ่าวก็ชอบความหวาน
อืม แต่ว่ากล้วยพอทำงอมหรือเอาไปปิ้ง <coughs> หรือเอาไป
อืม
เอาไปตากเนี่ยมันจะ
อ๋อ
น้ำตาลจะเพิ่ม
ค่ะ ใช่ เป็นไงบ้าง
เมื่อก่อนเราก็มาเลี้ยวนะ
น่านในสายฝน
ฮะมาหลบฝนตรงนี้
น่านในสายฝนไหมล่ะ
ก่อนก็มาเลี้ยว
ไปพวกเราขึ้นข้างบนเราก็จะตามไปเจ้า ตามมาค่ะ วิวสวยสวยวิวงามงามเจ้าอันนี้ บรรยากาศดีนะคะพี่อ้อย อยู่ข้างบนจะมองเห็น วิวสวย นั่งข้างล่างค่ะ สั่งน้ำอะไรกินกันข้างล่าง อ่า ไม่รู้ค่ะ สวยเนาะ อยู่ข้างบนนี้ก็จะเห็นวิว สวย โอ้กินอะไรเกาลัก
เก่าลัก อ๋อ
นี่คือวัดบ้านก๋งค่ะ กินอะไรนะคะ เกาลัก เกาลัก เมือง
เก่ารักไทย
เกาลักเมืองน่าน เกาลักเมืองอีเนาะ ลำก็เจ้า ลำแต่แต่ พี่อ้อยเคยมาหรือยังคะวัดบ้านก๋งนี่
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ สวยเนาะ
ถ้าฝนไม่ตกน่าจะสวยกว่านี้
แต่จิตเคยมาพักนะคะ ตรงตรงนี้มีที่พักด้วย ใต้นั่นน่ะ
เดี๋ยววันหลังมา
ที่พักดีด้วยค่ะ อืม
บรรยากาศ
บรรยากาศดี
แบบเป็นที่นอนคนนาน
ก็ที่เราดูเมื่อกี้อะ
อันนั้นห้าสิบบาทยังไม่สุกนะคะ
มะกอมะกอ
อันนั้นต้องไปทำเอง
เออแม่กล้าถามกำแล้วไปย่านี่เป็นเอาไปย่าจะได้เจ้ามะกอเนี่ย
มาข้อจ้ะ
เอาไปตาก
ต้มน้ำ ต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะเดือดเสร็จแล้วก็เขาก็ออกมาออกมาวางตั้งนอกก็วางนอกเสร็จแล้วก็เขาก็ล่างนี่ล่างนี่เอาไปแช่แช่ไว้สักสองสามนาที
หอยจ้ะหอย
อ๋อแจน้ำอุ่น
ยาก แช่น้ำอุ่นยากขนาดแล้วก็ออกมาแล้วก็ใส่ถุงนี่แล้วก็เอาเกลือคลุกพันปากเลยเลย
อืมยากขนาด เดี๋ยวจะซื้อไป
เจ้า
นะครับ
แตงไทยหอมหอม
เนาะ
อันนั้นได้ยี่สิบบาทนั้นทานได้เลยค่ะ
เออยี่สิบบาทนี่กินได้
จ้ะ น้องเอาลูก
นึกว่าแม่ก้าเปิ้นน่ะปิกบ้านกันหมดแล้วฮะ
ยังมันไม่
หอยจุ๊บกะ
ด้วย
ลองกองน่าน พี่อ้อยซื้ออะไรเจ้า
หนอนไหม
รถด่วนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนอนไหม
ไม่ใช่
ส่วน
อ๋อ รถด่วนนี่ขายจะได้เจ้า
ไปดักแด้ไหม มีถุงร้อยก็สองร้อยใช่ไหม
อ๋อ
รถด่วนแล้วก็ด้วงมะเป้าจ้ะ
มาด้วงมาเป้า
จิงหีดแมงไหม
อ๋อ นี่มีจิกุงบ่มีจิหีด
ดักแด้ไหมค่ะ
อยากได้ไหม
ที่ถูกแจกก็เนาะ
ปลาไหลไหมคะนี่ไงที่บอกให้ลองชิมปลาไหลนี่ขายจะได้เจ้า
ร้อยเดียวเจ้าปี่พอแล้ว ปลาไหล มีถุงร้อยสองร้อยสามร้อย
อ๋อ
โอ้
ได้อะไรคะ ยังไม่ได้อะไร
อืม
ได้อะไร ไม่มีช่วงนี้ไม่มีของป่า
ไม่มี
มีอะไร อ๋อ ถ้าถ้าได้พริกบ่มีพริกก็จะ อันนี้อะไรนี่
หนูเจ้า
หนู เอาหนูไหมคะ
โอ้อันนี้ไม่เอาหนูค่ะ
เอาเห็นหนูไหม นี่เฮ็ดอย่างเจ้า
เฮ็ดไข่นกค่ะ
อ๋อเฮ็ดไข่นก หนู ปลาไหลปลาขี้ปลา
นี่ค่ะ
ปลาแห้ง ปลาไหล พี่อ้อยซื้ออะไรเจ้าโอ้นี่ไงพริก
แกงเห็ดใช่ไหมคะ
แกงเห็ด ได้ค่ะมาน่านก็มากินแกงเห็ด ไงอันนี้ถุงกี่บาทนี่เจ้า
เจ้า
ฮะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
อืม
ซื้อไปแล้วค่ะซื้อไปนิด
สนไหมคะ ซื้อไปเมื่อกี้นี่เนาะมี
ลองกองก็เจ้า
ผลไม้
ลองกอง
ผลไม้ค่ะ
นะสายผลไม้
ไม้ดองไง
ถุงยี่สิบจ้ะ
หน่อไม้ดอง
ถุงยี่สิบบาทจ้า
นี่อะไรเนี่ย
ส้มโอด้วยส้มโอจ้ะ
ส้มโอ
จ้ะ ลูกละยี่สิบบาท
ส้มโอบ้านเฮาก็เจาะ
เจ้าของบ้านเฮาจ้ะ
หวานไหม
ลำไยเขาแก่แก่
แก่มากกินแล้วมีรากเอาไปปลูกได้ไงเขาโหไหนดูซิเอามาใหม่
สามลูกห้าสิบ
อ้าวมาดู
กินลำไยยัน
อ่า
ลำไยแก่มีรากแล้ว
มีใหญ่มีหนอจ้ะ
ได้สองต่อนะเอาไปเพาะได้ด้วย
อืมนี่
มีลองกอง
อ๋อนี่ดีนี่เนาะ
มีหอย ไปอยากมันก็เจาะ
เคยกิน
เออจริงอ่ะ
ได้แล้วเราขึ้นรถเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยตลาดเซเว่น ซื้ออะไรคะ อยากได้ปลาไหลไม่ใช่เหรอท่านรอง นู่นน่ะ นู่นน่ะปลาไหลอ่ะ
ตัวน้อย
อ๋อ ตัวน้อยกะจ้ะจ้าตัวใหญ่ๆกะ ค่ะ ไป